สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องญาญ่าก็จะไปกินพิซซ่ากับคุณพ่อนะคะ ดูสิคะน้องญาญ่าอร่อยอร่อยมากเลยสำหรับพิซซ่าวันนี้ และอาหารโปรดของน้องญาญ่าก็คือนี่ค่ะพาสต้าซอสเห็ดอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้น้องญาญ่าต้องลากันก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ